สมัยสงครามโลกอ่ะ
โอ้
แม่เขายังมีเก็บไว้
ครั้งที่หนึ่งเลยเหรอคะ
ผมว่าเราร้องเร็วไปนิดนึงด้วยอ่ะ
รู้สึกจะครั้งที่สองที่เขามาบุก
เออ
ผมรู้สึกว่า
มันบอกพี่จะเป่าต่อ
ที่เขามายึดนอร์เวย์เป่า
ผมตามไม่ทัน
ช้าๆนิดนึง
ไม่ทัน
อ่ะ
ใช่
งั้นร้อง
มันน่าจะ
ใช่ใช่
ให้ช้าลง
ช้าลงอีกนิดนึงอ่ะ
ใช่เออ
ช้าช้าเออช้า
เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันแบบ
ไม่
หายใจไม่ทัน
คนร้องก็เร่ง
หายใจไม่ทัน
คนเป่าก็เร่งตาม
แต่เราก็รู้สึกว่าเพลงมันเร็วเหมือนกันนะที่เราร้องกันอะ
คือคนร้องนี่มันร้อนใช่ไหมรู้สึก
เออถ้าเกิดร้องช้าลงอีกหน่อยจะช่วย
เร่งให้จบ คุณร้อน
จริงๆเพลงอะมันช้ากว่านี้
ได้
<laughs> ความร้อนมาก
ป่ะ
หาว่าสงสารเด็ก
โอเคเอาช้าช้าเนาะ
เอาช้าเท่าโรงหนังแล้วกัน
ช้าช้า
ช้าช้า
โอเค
ได้พระและงาม
พี่หนึ่งขยับมาซ้ายนิดนึง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
มันจะดีดนิ้วให้จังหวะไปเบาๆแล้วกันนะ
มันไม่เห็นหน้าเราอ่ะ เอาจี
จะเร็วกว่าดีนิ้วอะ
น่าจะไม่เห็นหรอก
อ่ะ
อาจจะไม่เห็น
คุณแม่
จีก็ขยับขยับไปข้างหน้าดิ
อ่ะลองจังหวะช้า
อ๋อนี่
เราไม่เป็นไรไม่เห็นเราไม่เป็นไร
ก่อนแม่ไม่ต้องถือก็ได้นะ
เราประมาณนี้ได้ไหมอ่ะ
ค่ะ
กูไม่เห็นหน้า
เอออย่างนั้นก็ได้
แป๊บนึงนะ
กูไม่เห็นหน้าโอเคไหมจี
จีก็ขยับไปสิเออ
จะบังอะดิไม่บังจีเข้าไปได้นิดนึง
เออไม่บังเอาประมาณ แหมนางตัวไม่เห็นนะไปข้างหน้าเลยปะ
เอ๊ะ
อือฮึ
พร้อมนะ
เอายัง
นับก่อนสินับก่อนสินับ
3 2 1
โน
โนพระภูมิบาลบุญไพเร เอบรมจักรี พระสยามินพระโยสยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผลพระพุทธรักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ บันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสิริ ดัง หวังไว้หา ไร ดูจะถวายใจ ชัยโย